สวัสดีครับ ทักทายแฟนเพจบ้านสวนแย้มแจ่มใสทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยกับทันตาพาเกษตรนะครับ กับภารกิจยามเย็นเนาะวันนี้นะครับ เรามีตะกร้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นบ่อบัวของเรานะครับ บ่อบัวหลวงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเก็บดอกแล้วก็ไปเก็บฝักบัวกันนะครับไปติดตามเลยครับ เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้ ดอกบัวครับ ดอกบัว แล้วก็ฝักบัวครับ มาดูเนาะ ฝักบัวของเรา นี่ดอกบัวเราเก็บไว้ก่อน สวยเลยนะครับ วันนี้ ได้ประมาณ10กว่าดอกนะวันนี้ เราไม่ต้องซื้อครับ10กว่าดอกมาเนี่ยครับ สวยๆถวายพระต่อ นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ ฝักบัวนะครับ วันนี้ก็จะได้ประมาณ นะครับฝักบัว เหมือนฝักบัวรดน้ำเลยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวรีวิวฝักบัวกันก่อนนะครับ ฝักบัวเป็นมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะกินเม็ดข้างในของเขานะครับ ที่ผมแกะเลยนะครับ ก็จะแกะออก เนี่ยนะครับ แกะง่าย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณเม็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ แกะ ก็จะเป็นเม็ดขาวๆ นะครับ บางคนเขาก็จะกัดครึ่งเนาะ มันก็จะมีเยื่อเขียวๆแบบนี้ บางคนก็ไม่กิน บางคนก็กินนะครับ แต่ผมสำหรับผมนะทานได้นะครับ แบบนี้แล้วนะครับ รสชาติเป็นไง อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดบัวนะครับ เม็ดบัวอ่อน หวาน หวานครับ อร่อย ได้ โอเค เดี๋ยวนี้ ได้ ฝักบัว ให้ภรรยากับลูกทานที่บ้านนะครับหนึ่งตะกร้าพอนะครับ แล้วก็ได้ ดอกบัวนะครับ ดอกบัวสวยๆ ไหว้พระเนาะ โอเค แค่นี้นะครับ แล้วไปพบกับผมใหม่นะครับ กับทันตาพาเกษตรกับภารกิจยามเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็ เย็นวันอาทิตย์นะครับผม ทุกเย็นวันอาทิตย์เนาะโอเคสำหรับวันนี้ทันตาพาเกษตรแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตาม FC ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย